สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนภาษาสวีเดนจากอาชีพทำความสะอาดนะคะ พนักงานทำความสะอาด ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า Lokalvårdare Lokalvårdare หรือ städare städare หมายถึงพนักงานทำความสะอาด หน้าที่ของพนักงานทำความสะอาดก็คือทำความสะอาดนั่นเองนะคะ Städa städa ทำความสะอาด ทีนี้เรามาดูคำศัพท์นะคะ สิ่งต่างๆที่เราสามารถทำความสะอาดได้นะคะ เช่น ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง På ett sjukhus På ett sjukhus ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง På Sandvik På Sandvik ที่ Sandvik Sandvik ก็คือชื่อของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า Sandvik På en skola På en skola ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง På kommunen På kommunen ที่เทศบาล Toaletter Toaletter ห้องน้ำ Kontor Kontor สำนักงานหรือออฟฟิศ Kök Kök ห้องครัว Matsal Matsal โรงอาหาร Dammsugare Dammsugare ดูดฝุ่น Sopar Sopar กวาด Moppar Moppar ถู Golv Golv พื้น เช่น Dammsugergolv ดูดฝุ่นพื้น Torka rent Torka rent เช็ดให้สะอาดก็คือเช็ดทำความสะอาดนั่นเองนะคะ เช่น เช็ดทำความสะอาดอ่างล้างมือ Torka rent handfat Torka rent handfat Kran Kran ก๊อกน้ำ Toalettstol Toalettstol โถส้วม Toalettlock Toalettlock ฝาปิดโถส้วม Sittring Sittring ฝานั่งโถส้วม Dörrhandtag Dörrhandtag ลูกบิดประตู Matbord Matbord โต๊ะอาหาร Stolar Stolar เก้าอี้ Dammar dammar ปัดฝุ่นหรือเช็ดฝุ่น เช่น ปัดฝุ่นชั้นวางของ Dammar hyllor damma hyllor ปัดฝุ่นชั้นวางของ Skåp skåp ตู้ Putsar putsar เช็ด เช่น เช็ดกระจก Putsa fönster putsa fönster เช็ดกระจก Fylla på fylla på เติม เช่น เติมกระดาษทิชชู่ Fylla på toalettpapper fylla på toalettpapper Tvål สบู่ Byter เปลี่ยน เช่น เปลี่ยนถุงขยะ Byter soppåsar byter soppåsar เปลี่ยนถุงขยะ Arbetstider arbetstider เวลางาน Oftast dagtid oftast dagtid ส่วนมากเวลากลางวัน เมื่อกี้เป็นคำๆแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาฝึกเป็นประโยคค่ะ Vad jobbar du med? Vad jobbar du med? คุณทำงานอะไร หรือคุณทำงานเกี่ยวกับอะไร Jag är lokalvårdare. Jag är lokalvårdare. ฉันเป็นพนักงานทำความสะอาด Var städar du? Var städar du? คุณทำความสะอาดที่ไหน På ett kontor. På ett kontor. ที่สำนักงานแห่งหนึ่ง Hur städar du? Hur städar du? คุณทำความสะอาดอย่างไร Jag städar toalett varje dag. Jag städar toalett varje dag. ฉันทำความสะอาดห้องน้ำทุกวัน Jag torkar rent stolar en gång i veckan. Jag torkar rent stolar en gång i veckan. ฉันเช็ดเก้าอี้อาทิตย์ละครั้ง Jag dammsuger golv varannan vecka. Jag dammsuger golv varannan vecka. ฉันดูดฝุ่นอาทิตย์เว้นอาทิตย์ Jag dammar hyllor en gång i månaden. Jag dammar hyllor en gång i månaden. ฉันปัดฝุ่นชั้นวางของเดือนละครั้ง Jag byter soppåsar ofta. Jag byter soppåsar ofta. ฉันเปลี่ยนถุงขยะบ่อย นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ ภาษาสวีเดนจากอาชีพพนักงานทำความสะอาด Lokalvårdare หรือ städare หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ